นอนด้วยกัน
ก็วันนี้เดี๋ยวจะต่อน้ำประปาให้เอ้า เออ โอเคไหม จะไปเล่น มาเอาเตาแก๊สนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาเตาแก๊สไปช่วยงานที่วัดนะคะ เมย์ก็นึกว่าพี่ดีจะเอาสวัสดีค่ะเมย์นึกว่าพี่ดีจะเอาเตาแก๊สถังสีเขียวไป นี่กำลังจะเอาไปที่วัดเหรอคะพี่ดี
เพิ่งมาแต่ตลาดบ้านม่วง
พี่สุก็มานะคะ
หัวคู่
พี่สุหรือพี่แดง
พี่แดงค่ะ
พี่แดง <laughs> โอ้พี่สุใช่พี่สุกับพี่แดงอะคล้ายกัน
กันใช่ไหมคะ
ก็เราก็จ้องหน้าอยู่เอ๊ะพี่สุหรือพี่แดงวะ
เป็น อุปกรณ์ โอ้มีผักมีอะไรด้วยเดี๋ยวผมขยับนี่
พอดีเลยเนาะเรามีหัวเตาไว้
หัวเตา
เอา เขานึกว่าเจ้าขึ้นละได้ดี
นี่
พรุ่งนี้เจองานหนัก
พรุ่งนี้เจองานหนัก
พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
จัดเต็มเนาะ โอเค
ทำเมนูอะไรบ้างคะพรุ่งนี้
แกงปลาแกงปลา
พรุ่งนี้ไปนะคะ
ขนมจีนป่ะครับ
ค่ะ
จีนมีขนมจีนด้วยค่ะ
เอาคุณเอง
มีงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ส้มตำ
พรุ่งนี้ตี 3
พิธีการเป็นยังไงบ้าง
ตี 3ค่ะ
เริ่มตี 3
เริ่ม นึ่งข้าว
อ๋อนึ่งข้าว
หุงข้าวเตรียม
นึ่งข้าว ตี 3 ค่ะ
ไปนะคะ ไปกินขนมจีน
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะค
โอเคครับ
สวัส
ะ
ผม
ดีค่ะ มาเอาไปวัดนะคะ
ขอย้อนกลับไปเมื่อคืนก่อนนะคะ เมย์เนี่ยออกมาเข้าห้องน้ำเนาะ ก็เลยเจอ อะไรสองก้อนนะ นอนอยู่ที่เดียวกัน สรุปก็คือ แมวบุญหลายกับน้องหมาชีต้านะคะ เขานอนอยู่ที่เดียวกันเนาะ เมย์ก็เลยเข้าไปดูความน่ารักนะคะ ของบุญหลายกับชีต้าเนาะ แต่เหมือนกับชีต้าเขาก็จะนอนหดตัวหดตัวนะคะ เพราะว่า มีเจ้าบุญหลายเนี่ยมานอนอยู่ในกล่องเดียวกัน
เธอนอนด้วยกัน
เอ๊ะ เธอมานอนที่ฉันได้ยังไง
ทำไมเธอนอนด้วยกันล่ะ
ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันกางขาไม่สะดวก
บุญหลายแย่ง
บุญหลายเขาก็จะ
ที่นอนชีต้านะเนี่ย
ไม่สนใจนะคะอยาก มานอนเป็นเพื่อนพี่ชีต้านะ
ใช่ไหม บุญหลายแย่งที่นอนชีต้าอย่าต้องเอาบุญหลายไปนอนข้างใน
เดี๋ยวเมย์จะเอาบุญหลายนะคะ
บุญหลายไปนอนในห้องไป
ไปอยู่ที่คอกของเขาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเมย์ค่อนข้างจะฝึกบุญหลายนะคะ ให้เขาจำในเรื่องของว่าที่นอนเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะ
ส่งบุญหลายเข้าห้อง
ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เขาก็ฝึกมาได้ 3-4 วันค่ะ
ชิตะ
บุญหลายเขาก็เริ่มจำได้แล้วนะคะว่า เขาเนี่ยต้องนอนที่ไหน <laughs> อันนี้คือเมย์จะจับให้ชีต้านะไปนอนที่
นอนได้แล้ว
ของชีต้านะ เขาก็คิดว่าเมย์เล่นด้วยค่ะ
นอนได้แล้ว
นี่ที่นอนบุญหลายนะคะ ต้องพยายามแบบให้แยกกันนะ แต่บุญหลายเขาก็ไม่ยอมแล้วเขาจะมานอนกับพี่ชีต้าให้ได้เลย
บุญหลายมันไม่ใช่ที่นอนเธอ
พี่ชีต้าเขาจะบอกไม่ไม่ฉันอยากจะนอนคนเดียวนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ที่นอนเธอ ต้องแยกกันนอนนะบุญหลายชีต้าเขานอนตรงนี้เขาไม่ให้ใครนอนด้วย
สงสัยบุญหลายเขาอยาก มีเพื่อนนอนเนาะ แต่ก็พยายามจะแยกบุญหลายนะคะ ช่วงนี้แหละ เป็น
<laughs> มาเลยมาเลย
แบบว่าเข่งหน่อย เพราะว่าจะให้เขารู้ว่าที่นอนเขาอะคืออยู่ตรงไหนนะคะ
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ไป
เพราะว่าอีกนิดนึงเนี่ยอีกวันสองวันเมย์จะเริ่มเอาชามที่ใส่น้ำรอบๆเนาะ
ปุ๊บ เข้าไปที่นอนเลย
แล้วก็ เอาอาหารเม็ดอะมาวางแบบเป็นบุฟเฟ่ให้เขานะคะ อันนี้ก็คือบุญหลายเขาก็ยอมไปนอนที่ตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็พี่ชีต้าเนี่ยก็นอน อย่างสบายเลย แต่เมย์คิดว่าที่นอนเนี่ยน่าจะเล็กเกินไปแล้วนะ อาจจะได้ซื้อที่นอนที่กว้างกว่านี้ให้พี่ชีต้าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้มาจัดต้นไม้ FC ต้นนี้
ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ
ต้นนี้นะฮะ
ต้นข้างหน้า
เป็นของขวัญ ปีใหม่สำหรับ บ้านเรานะครับผมยังร่มไม่พอคือ ต้นมะม่วง
ต้นขนาดนี้เหรอ
ที่เราปลูกเนี่ย พี่ก็รดน้ำตลอดเลย
ต้นนี้เหรอ
รดน้ำแล้วก็มันเริ่มอยู่ตัวแล้วไงมันเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มออกดอกออกอะไรแล้วทีนี้เราก็จะเพิ่มความชุ่มชื่น
อืม
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ นาของเรานะครับผมก็คือต้นนี้ ราคาโอเคนะเมนี่ แล้วก็ต้นนั้นสั่งทั้งหมด3ต้นนะตีมาเนี่ย ผมก็จะมาถามว่ามีไม้ล้อมไหมเพื่อนจะไม่มีบอกว่าไม่มีต้องสั่งเอาแต่มารอบนี้มี FC
อืม
หลายต้นเลยแหละ เหมือนพี่เพื่อน เริ่มล้อมไม้แล้วก็มาขาย มีหลายต้น เดี๋ยวถ้ามีตังค่อยมา ไป สั่งละเดี๋ยวเพื่อนเอาไปส่งบนรถนะ FC เพราะว่าข้างล่างเสียงรถนะดังมาก แล้วก็ให้ไปดูข้างหลังนะเมย์สั่งอะไรมา <laughs> ต้นไม้
ต้นมะนาว
ต้นมะนาว คือเปิดนะผมเปิดช่วงปีใหม่ เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้แล้วกันเพราะว่า เรามองแล้วว่าที่ของเราเนี่ยมันก็ยังต้องการต้นไม้อยู่ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพื้นที่นะครับเมย์ตอนเมื่อก่อนนะ FC ที่มาถามต้นไม้ที่ร้านเนี่ย เขาไม่มีไม้ล้อมนะครับ
อืม
เขาไม่มีไม้ล้อมแล้วเขาก็บอกว่า คือต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยมันสูงมาก
ใช่
ค่าขนส่งนะครับจากการ ขนต้นไม้จากจังหวัดอื่นมาที่เนี่ยมาตั้งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ขายไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่มาปีนี้ เริ่มเปลี่ยนไป เขาล้อมเอง FC เขาล้อมเอง นะครับ ก็ไปหาต้นไม้แล้วก็ล้อมแล้วก็มาตั้งผมก็ดูก็โอเคอยู่นะเพราะว่าถ้าดูใบยอดของมันน่ะ อันนี้ออกยอดแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยไม่เห็นไหม
อืม
แสดงว่าเขาล้อมสำเร็จ เนี่ยเห็นไหมมียอดขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันเขาล้อมสำเร็จนะเนี่ยพี่ แล้วแบบเนี้ยพี่รับแบบว่าย้ายต้นไม้ไหมเพราะว่า ตรงข้างๆของเราเนี่ยก็มีต้นไม้บางต้นอยู่ที่คุณแม่เพื่อนบอกว่าให้ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่า อาจจะมีบางต้นที่เราจะขอเพื่อนได้ที่มันต้นใหญ่ๆนะจะได้ประหยัดต้นทุน คุณพี่เพื่อนก็ว่ารับค่ะรับยกให้ ก็ไปดูเลยดูตำแหน่งว่าจะเอาจากตรงไหนไปไว้ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเขามีช่างไปจัดการให้มันก็จะเซฟต้นทุนเราไปได้เยอะคือเราไปหาต้นไม้ ต้นไหนที่เราชอบกับชาวบ้านก็ได้ ต้นไหนที่ ฟอร์มโอเคสวยๆแล้วทีนี้ก็บอกพี่มันไปยกให้อาจจะต้อง ไปยกทีละต้นสองต้นเนี่ยให้คุ้มราคาเพิ่นหน่อย ก็ได้ เมื่อกี้ก็นัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าวันนี้ก็มาอุดหนุนต้นไม้เพิ่นก่อน3ต้นนะครับ เอาไปก่อนแล้วก็ส่วนต้นที่เราอยากจะย้ายทีหลังเนี่ยก็ค่อยว่ากันเพราะเพิ่นล้อมโอเคแล้วเนี่ยต้นไม้ต่างๆเนี่ย ย้ายเป็นละ เพิ่นก็ว่าเพิ่งมาหันนี่ละค่า <laughs> เพราะว่ารอบที่แล้วเรามาเพิ่นยังไม่มีต้นไม้ให้เราเลยอ่ะเพิ่นบอกว่าต้นทุนมันสูงค่ะ นะครับแต่มารอบนี้มีแล้วมี ยกเองแล้วก็ ถามหลายๆต้นเพิ่นมีอีกที่หนึ่งนะเพิ่นบอกว่ามีคนจองแล้ว
อืม
ธุรกิจนี่น่าสนใจนะเมเถื่อเรากับอำนาจ เรา
อ๋อ
มีเศรษฐีนะ FC อันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึง มีเศรษฐีที่แถวบ้านผมเนี่ยเขาขายพวกเกี่ยวกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ นะครับเป็นเศรษฐีที่ก็ถือว่าเศรษฐีชื่อดังในพอสมควร มาระยะหลังๆเนี่ยเพิ่นมาทำธุรกิจต้นไม้ล้อม ต้นไม้ล้อมแบบว่าเป็นองค์ประธานใหญ่ๆนะแบบว่า 2-3 คนโอบนะ รู้สึกว่าเอาดีทางนี้นะครับหลังๆมา ก็โอเคครับ มาเล่าสู่กันฟังต้อนรับปีใหม่กับคลิป ปลูกต้นไม้ของเรา <laughs> เมย์ก็ได้ต้นมะนาว
อืม
พี่ดีช่วยรดน้ำ ค่ะ พี่ดีช่วยรดน้ำเราก็เลยเอามา
ก็วันนี้เดี๋ยวจะต่อน้ำประปาครับเอ้า ชีต้า เอาขึ้นมา อย่าไปเล่น ชีต้าเอาขึ้นมา <coughs> เอาขึ้นมา มีใช่ของเล่นขึ้นมาขึ้นมา เอาไป